วันนี้เรามาอยู่ที่สวนพุทราบอมเบย์ค่ะสวนพุทราเนี่ยอยู่ตั้งอยู่ที่
ตำบลเขาพระนอน
อ่าแนะนำหน่อยค่ะคุณพ่อ
บ้านหนองแวงตำบลเขาพระนอนอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ
ก็ปีนี้เป็นปีที่สี่แล้วสำหรับต้นพุทราบอมเบย์ ปีนี้น่าจะ ติด ติดลูก หัวปีอยู่เพราะว่าได้ได้ตัดยอด ได้ตัดยอดมันทุกปีไม่ได้ตัดยอดหนาเลย ไม่ได้ปีนี้น่าจะได้อยู่ กำลังติดดอก
อืมกำลังติดดอกทุกปีคุณพ่อบอกว่าไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเพราะว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
บพุ่มทรงพุ่มมันหนาไปเยอะไปการเบ่งลูกเบ่งดอกเขาก็เลยไม่ไม่ค่อยเยอะแต่ปีนี้
อืมใช่ใช่ อืม
พ่อ
อืมอืม
ตัดแต่งกิ่ง
ตัดแต่งจริง แต่ก่อนไม่รู้
อืม
ก็ทำไปเห็นยอดมันเยอะก็ผูกไปเยอะๆเลย
เห็นยอดเยอะใบเยอะใบหนาดีใจที่ไหนได้เขาบ้าใบ
<laughs> อืม ว่า